สำหรับที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ ชุดนี้เป็นต้นพันธุ์หน่อไม้น้ำ พอดีทางสวนเพิ่งได้ทำการขุดแซะ ล้างทำความสะอาดนะครับ ชุดนี้จะทำการจัดส่งไปที่ตำบล แม่วาง นะครับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า โดยเพื่อนๆสามารถนำเบอร์โทรนะครับ แอดไลน์ค้นหาในช่องเพิ่มเพื่อนนะครับ โดยใช้เบอร์โทรก็จะขึ้นสวนธนภัทรสกลนคร สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับ